พี่เอง คนเดิม ก็จะเราไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา มีความสุข มากไหม
ต้นต้นจักรแลเป็นไรอ่ะ
จักแร้มันเปียกมีกลิ่นด้วยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้โรลออน Ri en Perfume White Warm พิเศษดิโอล่ะ เพราะใช้แล้วลดเหงื่อระงับกลิ่นกาย และยังมีกลิ่นหอมยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยนะ และที่สำคัญนะโรลออน Ri en ตัวนี้ยังช่วยให้วงแขนดูกระจ่างใสขึ้น และไม่ทิ้งคราบขาวอีกด้วยนะ เอ้า เอาไปใช้ซะดิฉันไปซื้อมาใหม่ โอ้โหใช้มากกลิ่น เออ นี่เลยจ้า ใครกำลังตามหาอยู่หาซื้อได้ที่วสันต์ทุกสาขา และที่สำคัญตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่นะ